เปิดภาพมาก็มายืนอยู่กลางท่งพี่น้อง ว่าจ้างเขามาอัดเฟืองให้ กลางท่งนากะแห้งแล้ง เกี่ยวข้าวออกไปเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ตอเฟืองแห้งๆ จ้างเขามาอัดเฟืองให้เพื่อเอาไปเก็บไว้ให้งัวกินช่วงฤดูกาลหว่านข้าว เหลืออีกบ่กี่เดือนได้นี่ ปลายเมษากะหว่านละข้าว ทำนาอีกพี่น้อง ปะ ไปเบิ่งว่าเขามาอัดหรือยัง โอ้ แดดแท้มื้อนี้ ออกมา เขาอัดให้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่ทันซ้ำ ไปเบิ่ง เฟืองอัดแล้วเรียบร้อย รถเกี่ยวกะไปละ โอ้ รถอัดกะไปละ ออกมาบ่ทันพี่น้อง เขาอัดเต็มเบิด โอ้ เรียงรายกองเต็มทุ่งนา อัดเผื่อไว้ยามมันบ่มีหม่องผูกหม่องล่าม โอ้ คือก้อนบ่อยากใหญ่ปานใดวะ นี่ล่ะพี่น้อง ก้อนฟาง อัดไว้เพื่อเก็บกักไว้ให้งัวกินช่วงฤดูกาลบ่มีหม่องสิล่ามสิปล่อย เพราะว่าเหลือเวลาอีกบ่ดน ก็สิได้หว่านข้าวอีกแล้ว แป๊บเดียวเด้พี่น้องเอ้ย การทำนานะ มกรา กุมภา มีนา เมษา เมษา ปลายเมษา หว่านข้าวคือเก่า แป๊บเดียว ปะ ย่างไปเบิ่ง โอ้ คือมาดันออกใหญ่แท้ ตัดคันแทนี่ ป๊าด เบิ่งเอาบาดนี้ ค่าป้าน ค่าไถอีก แม่นหยังคะนี่ คืออัดแบบซี้วะ คืออัดบ่ก้อนน้อยๆ ยาวๆ อื้อหือ เป็นตะหลุดแท้อันนี้ อัดแต่ละก้อนนี่หลายบาทอยู่เด้ โอ้ นี่หยังคะนี่ เขาเฮ็ดเป็นจุละเท่าใดนี่ จุละห้าก้อน จุละห้าก้อน อยู่นี่ก็สิตกไป ว่ามันเกือบ 200 ก้อนพุ้นบ่นี่ โอ้ งัวควายก็มาตำมัน โอ้ กองละห้าละห้า ก้อนหนึ่งนี่ มูลค่าอัดก็สิอยู่ประมาณ 13 บาท ถึง 15 บาท พี่น้องเอ้ย นี่ก็คิดว่าน่าจะถึงเกือบ 200 ก้อน บ่กุ้ม บ่กุ้ม บ่กุ้มกับซั่วสิได้เก็บเกี่ยวข้าวอีกนี่ ต้อง 300 ก้อนขึ้นพี่น้อง 300 ถึง 400 จั่งสิพอ โอ้แห้งแล้ง งัวควายก็บ่มีหม่องสิกินสิเล็มแล้ว แห้งเบิดแล้ว ถ้าฟ้าฝนบ่ตกบ่ลงเป็นแบบนี้เนาะ แห้งแล้งไว ขาดฝนปั๊บ หญ้าก็ตายปั๊บ บ่ได้อยู่ได้กินแล้วงัวควาย ตายแล้ว เขาสิบ่เอิ้นทุ่งกุลาร้องไห้บ่ แดดฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ลมแต่ฮ้อน เรียงรายไปด้วย ก้อน ฟางที่อัดไว้ เต็มยังบ่พอยังสิไปอัดอีกอยู่ อีก ทงหนึ่งอยู่ นี่มันบ่พอกินสำหรับช่วงฤดูฝน ต้องอาศัยตัวนี้ซอย ถ้าเฮา เลี้ยงเฮ็ดกับงัว พี่น้อง เกี่ยวหญ้าไปนำแน่ นี่แล้ว อีสานบ้านเฮา เลี้ยงงัวพอได้ขาย งัวก็บ่อยากเป็นราคาดอก ตัวละหมื่นกว่าบาทก็ตัวบักใหญ่ซุมื้อนี้ โอ้แดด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  แห้งแล้งคักพี่น้องเบิ่งเอา แห้งอีหลีอันนี้ งัวควายสิไปกินแบบใด ตกเดือน4เดือน5นี่แห้งแล้วกันใหญ่เลย อีกบ่ดนนะป่ายางข้างหน้านะ ท่านโดนกับใบเหลืองหลุดหล่นแล้วก็ เบิดว่าละ ต้องได้หยุด พักเขาไว้ ฝนลงจังว่ากันอีกเทื่อนึง อาชีพ กรีดยางเนี่ยก็ บ่แม่นธรรมดาถึงฤดูกาลก็ต้องพักมัน ใบมันหลุดร่วงลงนี่คล้ายๆกับ ต้นยางตายพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยบ่มีใบสักใบ ต้องได้พักมันไว้ ปัดท้ายแห้งคักแห้งแน่แดดเหลื่อมยิบๆช่วงนี้ก็ บ่าย 3กว่าๆแล้วเกือบจะเข้า4 โมงแลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คัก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  ฮ้อน ลุงไล่ก็ขึ้นมาอยู่แต่ฮั้วแต่สวนพี้ละ กลางเว็นมา มาจอบ มาซอมเบิ่งอัน ที่ยาง โจรขโมยก็ลักดีดีพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ได้ยินข่าวว่าลักอีกล่ะ แต่มันลักได้ลักดี มันเฮาเผลอบ่ได้ มันลอยมาเอาโลด แต่แม่นคักแม่นแน่ซะ อันพวกลักก็ได้ โอ้ ป่าอือคือพุ้นก็เป็นป่าต้นยูคาลิปตัส บ่แม่นป่ายางเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางหน้าบ่อือคืออยู่ ไปทางพี้ ที่เห็นเป็นกอไผ่ เป็นคู เป็นหญ้าหลายๆ เนี่ย เป็นนาเหื้อเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่เฮ็ดนามา 2-3 ปีละ ที่นาก็ 45 ไร่ บ่มีคนเฮ็ด ปล่อยเป็นนาเหื้อถิ่ม โอ้ย เสียดาย โพด ลูกเต้าเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดอยากทำ เสียดายที่นา น้ำก็อุดมสมบูรณ์อยู่ ว่าสิออกมาเบิ่งการอัดของเขาซะดอก มาผัดเขาแล้วเรียบร้อย เฮ็ดเป็นกองให้เรียบร้อย รอถ้าจ่ายเงินให้เขาเลยบาดนี้ ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน ไป ย่างขึ้นมาเบิ่งกองนี้อีก หลายแท้ อัดไว้เป็นกอง เป็นกอง เป็นกอง เขาจะเฮ็ดเป็นกอง เป็นกองไว้แบบนี้แหละพี่น้อง กองฟาง ก้อนละ 13 ถึง 15 บาท หืย บ่แม่นธรรมดา ทั้งพี้กับมันหยังอัน คือมาหกแท้ ปะโธ่ ป่าหญ้าคาทั้งเบิดอันนี้ มันจะบ่มีฮูหนูบ่ ปะโธ่ ขุยหนูตัวนี้ พี่น้อง ขุยหนู มันลงกัดเข้าเถอะเด้อนี่ กลางคืน โอ้ มันแม่นมันยังอยู่บ่ ฮูหนู ปาดโธ่ สำพอเข้าแล้วนี่มันมุ่นเบิด ฮก มีแต่ป่าหญ้าคาทั้งเบิดบาดนี้ บ่ได้ลงมาเบิ่ง เอ้า ปะ ถือโอกาส ไปเข้าฮ่ม ฮ้อน เข้าฮ่มต้นไม้นี่พี่น้อง ต้นหยังเกาะอันนี้นะ ยามเพิ่นเป็นดอกนะ งามงาม จำชื่อบ่ได้ซะละ ถือโอกาสจบคลิปอยู่กลางท่งไฮ่ท่งนานี่แหละพี่น้อง ค่ายค่ำลงแลง เข้าเมือบ้านบัดนี้ ไปพุ้นละ หาลูกหาหลาน อยู่เฮือนอยู่ซาน ให้ลูกเต้าเขาออกมาเก็บงัวเก็บหยัง เอ้า คลิปนี้กะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ไปแล้ว